อันนี้ร้อย สวัสดีครับนี่บริลม มาดูราคาทุเรียนที่ตลาดไทยนะครับผม ดูดูดูครับทุเรียนเต็มเลยครับผม ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคนเออกดไลค์กดแชร์เลยทุเรียนหลายครับผม ทุเรียนเยอะแยะเลยครับผม
มาจนจะแปดสิบแล้ว ขายความซื่อสัตย์ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดี
อ๋อครับผม
ศูนย์หกหนึ่งเบอร์ป้า
นี่ดูกับเจเจเราคุยกันครับ
แล้วเข้าไลน์มาเลยนะศูนย์หกหนึ่งแปดห้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์หก
ก็
ขายความซื่อ
ให้ดูความซื่อสัตย์เนาะ
อืมซื่อสัตย์ ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีแกเนื้อหนึ่งเลย
ครับผม
ระวังทุเรียนล้มพายุนะจันนะเข้าไปร้อยตัน
อ๋อเหรอ
เออยัดไส้
นี่ครับ อันนี้ร้อยยี่สิบนะครับผม อันนี้ร้อยยี่สิบ อันนี้ร้อย ทุเรียนป่าทุเรียนนะครับผม นี่ให้ดูไปเลยนะครับโลละร้อยโลร้อยยี่สิบโลละร้อยอันนี้ร้อยห้าบาทครับ อันนี้แปดสิบห้าบาทครับ อันนี้แปดสิบห้าบาท
สวยนะคะแกะได้ อันนี้อะคะอันนี้ร้อยห้าบาท ถ้ามีเบอร์สวยเลย
อันนี้ร้อยห้าบาท
แกะได้เลย อันนี้ไม่งอมนะคะ
เปลือกบาง
ของใหม่ ระยองนะครับ ของระยองนะคะไม่ใช่ของใต้นะ
โอ้ ดูครับ ดูทุเรียนเต็มไปหมดเลย นี่ก็ทุเรียนครับ ทุเรียนเต็มไปหมดเลย ปุ๊บปุ้ยเลยว่ะจัน
เออเราจะยุคเลยเราใช้ใจนี่ก็ได้ สิ่งเดียว
เราใคร กำลังดูทุเรียนอยู่ครับผม เยอะจริงๆครับทุเรียนตลาดไทยครับ ที่ตลาดไทยนะครับผม
ใช่ เจ้าว่าตลอดถูกเก้าสิบห้าบาท เก้าสิบห้าบาท
เลยครับผม <coughs> ทุเรียนทุเรียนทั้งนั้นเลย ทุเรียนทั้งนั้นเลยครับผม ครับ ก็สิ พามาส้มจะซ้อซ้ำนี่นะครับผมเอาย่อมกับสิได้ เอ่อลาพระจากไปจาก ตลาดไทยเนาะ เดี๋ยวเพียงซ้ำนี่เนาะพาเที่ยวพาส้มเนาะ ราคาก็ประมาณโลละร้อยโลเก้าสิบบาทครับ อืม ทุเรียนครับผมสวัสดีครับ